สวัสดีค่ะ ชาววันศุกร์มาดูดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์จะอยู่ภายใน 3 เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันที่ท่านเปิดเจอคลิปอาจารย์ไปนะคะ ดูว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับท่านบ้าง พลังงานใบแรกขึ้น The Empress ค่ะ เป็นข่าวดีที่เทวดาฟ้าดินอยากจะบอกกับท่านนะคะว่า ท่านจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ได้รับความสุข ความสมหวัง ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ท่านไหนที่อยากมีน้องอยากมีบุตรนะคะ ท่านจะได้นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความสุข และถ้าหากท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารการกิน เครื่องดื่ม เสื้อผ้าของสวยๆงามๆที่จะเป็นของไฮโซหน่อยนะคะ ท่านจะประสบผลสำเร็จค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีความสุขในทุกเรื่องทุกอย่างนะคะไพ่ใบนี้ ดูแล้วยิ้มได้นะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นความสุขมากๆเลย ท่านจะชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากลำบากจะกลายเป็นมีความสุขค่ะ จะมีความสุขมีความสบายเกิดขึ้นนะคะ พลังงานใบต่อไปค่ะ ขึ้น Temperance Temperance นี้เกิดการเปลี่ยนแปลง ท่านอาจจะได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงงาน เปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะคะ ย้ายงาน ย้ายสถานที่ทำงาน หรือว่าอาจจะย้ายแค่ ห้องที่เคยทำงานนี้ก็ได้นะคะ ย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัย เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงค่ะ เทวดาบอกว่ามีดวงที่จะยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ชาววันศุกร์ ต่อไปค่ะ พลังงานใบต่อไป ได้อัศวินไม้เท้าค่ะ อัศวินไม้เท้าบอกว่าท่านจะเจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะคะ พบกับความสุขความเจริญแน่นอน เพราะว่าอัศวินคือคนเก่ง คือคนที่มีความรู้ความสามารถ คนพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ อัศวินถ้าเปรียบก็เหมือนกับคนที่อยู่วัยในกำลังทำงานนะคะ วัยกำลังศึกษาค้นคว้า วัยกำลังเติบโต วัยกำลังเติบใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นท่านมีความสุขความเจริญทางด้านหน้าที่การงานค่ะ ถ้าเรียนอยู่ก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ถ้าจบแล้วไปสอบเรียนต่อก็จะได้ค่ะ พลังงานใบต่อไปนะคะสำหรับชาววันศุกร์ ขึ้น2เหรียญค่ะ2เหรียญอาจจะเป็นช่วงในช่วงของการหมุนเงินหน่อยนะคะ เข้าซ้ายออกขวาเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะช่วงนี้นะคะ หมุนเงินถ้าไปกู้ธนาคารกู้แบงค์ไว้ ช่วงนี้ก็ยังลังเลใจว่าจะได้หรือไม่ได้ คงต้องรอไปก่อนนะคะ บางครั้งบางท่านอาจจะต้องส่งเอกสารส่งอะไรเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพราะ2เหรียญคือความไม่มั่นคงยืนก็ยังจะล้มแล้วนะคะ ก็ทำใจสู้ๆก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเป็นลักษณะของการเงินที่ยังหมุนไปหมุนมาอยู่นะคะ เก็บเงินไม่อยู่ เก็บเงินไม่ได้ค่ะ พลังงานใบสุดท้ายนะคะสำหรับชาววันศุกร์ว่าเทวดาฟ้าดินอยากจะบอกอะไรกับท่าน ขึ้นอัศวินเหรียญค่ะ อัศวินเหรียญบอกว่าการเงินมั่นคงดี แต่ว่ามันไม่ฟู่ฟ้า มันไม่เหมือนเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายนะคะ อัศวินเหรียญเงินมีไหมมี แต่ว่ามันไม่เหมือนก่อนแล้วนะคะ การหารายรับอาจจะไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน แต่ด้วยว่าเราสะสมไว้นานเรามีเงิน พอที่จะทำให้ชีวิตเรามั่นคงได้ แต่ต้องประหยัดต้องระมัดระวังหน่อย เพราะว่ามันรายรับมันเข้าน้อยนะคะ แต่รายจ่ายรายที่เราออกนะมันจะออกเยอะค่ะเช้าวันศุกร์อาจารย์จบการพยากรณ์แล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ